ไอ้ที่ไม่เล่นต่อนะมันมีหลายเหตุผล นอกจากมีงานแล้วก็คือ เพลงฮิตผมมีอยู่แค่นี้แหละ ให้เล่นต่อจากนี้ก็ไม่รู้เล่นเพลงอะไรนะครับ แทยอนพวกเธอก็เสพแต่สื่อแบบนี้แหละ โทษทีนะครับทางวงนะครับถ้าจะโทษอย่าโทษผมครับ โอเค ทุกคนลุกขึ้นมาได้ไหม ได้ด้วยเหรอ อ่ะทุกคนลุกขึ้นมาได้ไหม โอเคทุกคนลุกขึ้นมาครับเดี๋ยวบันทึกภาพนะครับบันทึกภาพ เพลงที่ผมหมดแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ทุกคนแบกเก้าอี้ไว้บนหัวครับ โอเคมาเพลงมาเพลงมา ไปเลย เพลงฮิตหมดแล้วต้องให้เพลงคนอื่นครับ โอเค one two one two three four อ่ะขึ้นมาเวทีเลย ท้องฟ้าแสนจะกว้างใหญ่ อ่ะขึ้นไม่หมด ยาวไกลแล้วเธอ เวลาเงียบเหงาเรื่องราว ความคิดว่า อ่ะทุกคนทำตามผมแล้วกันนะถ้าไม่รู้จะทำอะไร ยกมือมา พบผู้ชาย เธอเอากำหมัดเอาไว้ที่มือมาช่องว่างเปล่า ต่อไปทำท่าก้าปูเพื่อนายกของเรา เธอ เธอดู จากข่าวว่ายังจะเฮ้ยยังจะมาโดน One two one two three ท้องฟ้ายังห่างไกลแล้วตัวเธอก็จากไปสายตามันก็ลอยขึ้นมา ร้อนร้อยไกลผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนให้ฉันจำเอาไว้ ทุกเวลายอดเยี่ยมมาก ยกมือครับยกมือครับ ทำท่าเป็นรูปมือครับ จับหูไปข้างครับจับหูไปข้าง เกาครับเกา เกาครับ เวลาที่ฉันนั้น จับหูด้วยครับ ในเวลาที่ เกาครับ ที่ผ่านมาแล้วบอกว่าคันหูไม่รู้เป็นอะไร เป็นอะไร ไอ้ยกมือขึ้นมาปกติว่าผู้ชาย เรื่องราว ว่างเปล่าว่างเปล่า ต่อไปจับหูตัวเอง ต้องเจอ ต้องเป็นวางมือ อาจจะเป่าเราจะเห็นย่อย่อย่อ เดี๋ยวตัว one two one two three แล้วตัวเธอก็จากไปสายตายังสว่างขึ้นมา ฝนโปรยไปผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมายังเพียงให้ฉันจำไว้ ทุกเวลาโซโล่ครับ คุณไม่ใช่ว่าเตอร์ครับ คุณโชคครับ ที่ชาพี่ก้อครับคุณสุครับคุณโยทีครับ หันหันหลังหันหลัง หันหลังหันหลังหันหลัง โบกมือกับรถไฟฟ้าครับ รถไฟฟ้า สนใจเราหน่อย โอเค โบกมือครับโบกมือไป เยี่ยมมาก โอเค one สุดท้าย เรื่องราว เรื่องราว ในใจอย่าเพิ่งขยับครับอย่าเพิ่งขยับ ต้องเจออยู่นิ่งครับ ต้องเจอมือถือมาอย่าเพิ่งรับ แล้วเจออ่ะตอนนี้แหละตอนนี้แหละ เดี๋ยวตัวครับผม หนึ่งสองหนึ่งสอง นั่งอยู่ห่างไกลแล้วตัวเธอก็จากไปสายตายังสว่างมา ฝนโปรยไปผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมายังเพียงให้ฉันจำไว้ ทุกเวลา ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่แท้ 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 ขอบคุณมากครับ โอ้โห